สวัสดีครับผม สวัสดีครับนี่ผมเต็งหนึ่งดอกกระโดนครับวันนี้ผมอยู่ที่บ้านจานครับโอ้โหนี่ อ๋อนี่บรรยากาศครับผมบ้านเพื่อนผมเองฮะ โกดังอันนี้ขายอะไรก็นี่ไม่รู้นะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงเนี่ยฮะใหญ่โตมโหฬารมาก ไม่รู้ขายอะไรแต่ว่าวันนี้เราจะไปหว่านแหกันครับนะฮะมีแหฝรั่งมาฮะติดตามเดี๋ยวกำลังวุ่นวายเลยเราจะเอาซาเล้งไปครับเนี่ยครับเราจะไปไหนยังไงติดตามว่าเราจะไปทำอะไรกันวันนี้ Let's go ไป
สองมือจะมีเรี่ยวแรงขนาดไหน
นี่ อ๋อ เราเดินทางครับ
ของคน
ไป ดู
ยังยืนยันจะไม่ท้อใจ
สวัสดีครับยาย
ในค่ำคืนที่ฟ้า
ยายคุณยาย
นั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปและยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไปในคืนที่หลง ทาง วันเวลาไม่เคยจะหยุดเดิน อย่างไรเราคงต้องเดินไปกับมัน เก็บทุกความผิดพลั้งเป็นคำเตือนให้เราเข้าใจ ชีวิตเริ่มต้นที่คำว่าฝ่าฟัน
มารับเลยนะครับ
ขอเพียงใจเราเท่านั้นไม่หวั่นไหว
ถึงแล้ว
ชี
ลงลงเราลงลง
วิตของเรา
นี่ครับนี่ครับถึงแล้วครับทุกคน
เราจะทำให้มีความหมายในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปและยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไปในคืนที่
ครับเดี๋ยวเดินไปอีกหน่อยนึงครับผมบ่ออยู่ตรงนู้นครับไป let's go ครับทุกคน ไปหน่อยก็ ยังไงนะ let's go เนาะ
หล ง
เตรียมตัวไป
ทางนาทีที่ความฝันนั้นพร้อมเป็นเพื่อนตายเส้นทางนี้ฉันยังมีจุดหมายตราบใดที่ปลายท้องฟ้ามีแสงรำไรจะไปจนถึงแสงสุดท้าย
เดินเดินเดิน ตัวละครครับมาแล้วครับ
ความเดียวดายในคืนเหน็บหนาว แงนมองฟ้ายังนึกถึงวันเก่ามันคงจริงที่ทางยาวไกลกร่อนหัวใจ
ลึกอยู่
เฝ้า หน้ากับความมืดมิด
แบบนี้เอามา
ขอให้รักยังคุ้มครองเราอยู่เติมพลังให้ใจ
ลองดู ลองดู
ดวงนี้ไม่ยอมแพ้
นะ
ในค่ำคืนที่ฟ้าท้าทายใจคนอยู่ตรงนี้และฉันยังคงก้าวไป
ดูนะนี่ ก็
ยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไปในคืนที่หลง ทางนาทีที่ความฝันนั้น พร้อมเป็นเพื่อนตายเส้นทางนี้ฉันยังมีจุดหมายตราบใดที่ปลายท้องฟ้า มีแสงรำไร จะไปจนถึงแสงสุดท้าย
เฮ้ยมันลุ้นแล้วมันลุ้นแล้ว
จนถึงแสงสุดท้าย
เฮ้ย
แหเขาดีอย่างนี้เนี่ย
แหดีไงบอกแล้วไง ของแท้นะเห็นแล้วไอ้แต่ต่อนะ เฮ้ยไม่มีตัดต่อ
มีแต่ต่อครับ
บอกให้เขาดิ
โอ้ยมาแล้วกระเป๋งแม่งไม่พอใส่ เก็บไปผ่านยากแล้ว ปลาเผา
โคตรใหญ่เลย
แหฝรั่งแหจานบินสุดยอดดีนี่
โคมเดียวนะเนี่ย
ผมแรกนะกลับเลย กลับเลย
ขึ้นตัวเริ่ม
มันใกล้แล้วใกล้แล้ว ถ้ามันเต็มเปี้ย โอนไทยจานไทยหลายโลไปนี่160 บาท
เป็นไงสรุปแล้วนะครับนี่คือผลงานชิ้นโบแดงนะครับนะฮะก็ประมาณ3 โล2 โลกว่าโลกว่าครึ่งโลนี่ฮะสุดยอดมากครับนี่คือแหฝรั่งนะฝรั่งนะดีฮะสนใจนะปักที่ตะกร้านะคนตะกร้านะตะกร้านะเฮ้ยเจอกันเจอกันเย้ เอาวันนี้ขอบคุณด้วยครับนะฮะขอบคุณเพื่อนเปรมด้วยครับเด้อเพื่อนเปรมแห่ง วัดหนองจานนะครับผมบ้านจานบ้านจานบ้านจานนะครับแล้วก็สุภาพบุรุษของเราครับใครไม่รู้ไปติดตามเรื่อยๆครับวันนี้ใครไม่รู้ไม่บอกโอเคป่ะหายใจออกไหมเดี๋ยวนะโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมหาด้วยเย้บ๊ายบายปิดคลิป บาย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 
สาย
นี่ครับทุกคนครับก็เป็นไอ้นี่แล้วนี่ฮะจากเป็นตัวตัวเมื่อกี้นี้มานี่นะครับ วายเป็นต้มไปแล้วทุกคนต้มแล้วหนึ่งนะเดี๋ยวย่างด้วยนะทุกคนมาเดี๋ยววางดูนะนี่ฮะนี่สองตัวนี้ครับจะย่างครับทุกคนฮะนี่ตัวนี้เกือบ3 โลกว่า